สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้กระผมเองจะขอนำพาสายตาของท่านผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกท่านมาพบกับภาพบรรยากาศต่างๆในอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส ภาพบรรยากาศต่างๆในอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสในวันนี้ จะมีวิธีของความเป็นไปอย่างไร ก็ขอเชิญท่านผู้ดูผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกท่านได้โปรดติดตามรับดูรับชมกันได้ต่อไปนะครับผม ท่านผู้ชมครับ สำหรับในวันนี้ กับผมเองก็ได้พากายพาใจ มานั่งแลลำแสงสุดท้ายของวันณบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่3ตำบลลานค้อยอำเภอป่าพยอมจังหวัดปัตตาลุงท่านผู้ชมครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีบรรดาพ่อแม่พี่น้องประชาชนจากหลากหลายสถานที่ต่างก็เข้ามาดูลำแสงสุดท้ายของวันณบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนี้กันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ก็คล้ายๆกับบริเวณที่ผมนั่งแลลำแสงสุดท้ายของวัน ก็ได้มีน้องๆนะครับอีกกลุ่มหนึ่ง กำลังนั่งแลแสงสุดท้ายของวันเช่นเดียวกันกับตัวกับผมนะครับ กับผมเองก็ได้ก้าวไปสอบถามได้ความว่าน้องเขาเองนั้นก็เป็นคนในพื้นที่ของตำบลลานค้อยอำเภอป่าพยอมเองนี้นะครับผมแต่ว่าเขาก็ได้ไปตั้งหลักปักฐานทำมาหากินที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจของการทำงานแล้วก็ได้ลบมาบ้านแล้วก็มานั่งแลลำแสงสุดท้ายของวันณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส สถานที่แห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับผม โดยในกลุ่มนั้นก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมที่ดูท่าทางแล้วก็จะชอบในด้านดนตรีเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของกีตาร์เพราะฉะนั้นผมเองก็นั่งแลลำแสงสุดท้ายไปแล้วก็ฟังเสียงน้องก็เล่นกีตาร์เบาๆไปก็ถือว่าได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีลำเพลงนี้ก็อย่างเลย
มาจากไหนกันนี่ครับผม มาภูเก็ตเลยเนาะโอ้ไกลๆนะ พี่มาจากสุราษฎร์ครับ มาปักนี้กันนะครับ
บ้านอยู่ที่นี่ครับ
เอาบ้านอยู่ที่นี่จะไปทำงานที่ภูเก็ตกันอ๋อ
มาปักนี้อยู่สุราษฎร์
ครับพอดีพี่มาห้านซบก็แล้วก็มาพักบ้านญาติ
อ๋อ
ก็เลย
นั่นนี่กันนะพี่
มา ฮะ
นั่นนี่กันครับไป
ก็มานั่งตรงไฟตัวนี้นะ
เดี๋ยว ค่อยไปดูในช่อง YouTube ช่องชนะทองนุ่นนะ เข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์คำว่าชนะทองนุ่น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับยามใดที่เราได้มาอาศัยบังใบของธรรมชาติ ยามใด ที่เราได้ทำตัว แนบจิตสนิทกับธรรมชาติ ยามนั้นความสุขก็ยอมเกิดขึ้นต่างใจอย่างไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ช่วงตองกว่าแต่ไปไล่ ไอ้พูดจังปาบก็จะเก็บ สมัยนั้นผมทำร้านโรงแรมอยู่ที่ในที่อันดามันคิรี ตรงนั้นเขาทำโบรชัวร์โรงแรมแบบนี้ เราเป็นเบลอยู่นะ แล้วก็มาใต้รวมช่วงตะวันเลย เร็วเร็วน้องเร็วเร็วอีก10 นาทีวิ่งแกตายว่าวิ่งขึ้นไปโอ้ไงเหมือนน้องนี่เลย โอ้ยว่าวิ่งขึ้นไปโอ้ย10 นาทีนี่มัน
ท่านผู้ชมครับ ธรรมชาติ เป็นผู้ให้กับพวกเราโดยเสมอมา ธรรมชาติเป็นผู้สร้างสรรค์รังสรรค์ในสิ่งที่ดีๆและก็สวยงามให้กับพวกเราซึ่งเป็นมนุษย์ตัวน้อยๆอย่างเสมอมาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นหากพวกเราอยากสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ ก็พยายามรักษาธรรมชาติที่มีอยู่แล้วให้คงสืบต่อและก็สถาพรยั่งยืนต่อไปในอนาคตจนสืบลูกชั่วล้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ในยามนี้ เมื่อเราได้ต่อสายตามองไปในเบื้องหน้า เราก็จะพบว่าแนวทิวของภูเขาบัดนี้ สิ้นสุดแสงแองตะวันณวันนี้ลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คงทิ้งไว้ซึ่งราตรีการที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆเพื่อให้พวกเราได้สัมผัสกับบรรยากาศในยามราตรีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ในยามนี้ ก็ถือได้ว่าแสงของราตรีการ ก็ได้เข้ามายึดครองพื้นที่แสงของตะวันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สิ่งที่เหลืออยู่นั่นคือธรรมชาติและก็ความสวยงามในรูปแบบของ ราตรีการ อีกรูปแบบหนึ่งที่ทิ้งไว้ให้พวกเราได้ชื่นชมและก็เฝ้ามองนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศต่างๆณบริเวณของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส ที่ทางช่องชนะทองนุ่นได้นำมาเสนอสู่สายตาของท่านผู้ดูผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกๆท่าน ได้รับดูรับชมกันในวันนี้นะครับ ถ้าการนำเสนอบรรยากาศต่างๆของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสในวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ทางช่องชนะทองนุ่นก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ปันปลื้มมารือก็ขอฝากในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องชนะทองนุ่นกันด้วยนะครับผมและที่สำคัญที่สุดก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ดูผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกๆท่านนะครับผมที่ท่านได้ให้เกียรติในการเข้ามาติดตามรับดูรับชมกับทางช่องชนะทองนุ่นด้วยดีเสมอมา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำลากับคำว่าสวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกๆท่านสวัสดีครับผม